สปอยสกิลจูล่งร่างเทพมารที่จะเข้าเป็นตัวต่อไปของเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เราเล่นกันอยู่ณปัจจุบันสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูสกิลร่างจูล่งเทพมารกันนะครับว่าสกิลมันเนี่ยจะโหดเป็นประมาณไหนบ้างแล้วสมควรที่จะดองใบเนี่ยไปรอในส่วนของจูล่งร่างเทพมารกันดีไหมวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูสกิลกันเลยนะครับตัวของริปโป้ยังไม่ทันออกเลยยังไม่ทันจบนะครับเราพามา spoil ถึงในส่วนของจูล่งร่างเทพมารเลยเนาะก็สำหรับจูล่งร่างเทพมารนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเสียงฝนเข้าเนี่ยต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับฝนมันไม่ยอมหยุดตกแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ว่างดังนั้นก็เลยจะต้องรีบทำแล้วลงให้ในคืนนี้นั่นเองเนาะในวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูสกิลเบื้องต้นกันก่อนสำหรับสกิลของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวล่างปกติเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เฉยๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะจากปกติแล้วเนี่ยจูลงนะครับมันก็จะเป็นสกิลประมาณนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปเนาะส่วนสกิลตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละในส่วนรูปแบบสกิลตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรที่แบบว่ามากขึ้นเนี่ยก็ว่ากันไปอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะในที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูจุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเจ้าการอัพขั้นนั่นเองนะครับคือตัวพวกมารเทพอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องไปเน้นดูที่การอัพขั้นนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้การอัพขั้นหรือขั้นที่หนึ่งนะครับเมื่อเราได้ตัวมันมาแล้วเราอัพขั้นไปขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเราลองดูกันเลยดีกว่าสำหรับในตัวของจูล่งร่างมารเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดจนไปถึงขั้นหนึ่งแบบนี้แล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวจูล่งเนี่ยมาดำเนินการอะไรก็ช่างนะครับจะมีการเพิ่มในส่วนของดากอนหรือว่ามีการเพิ่มในส่วนของแบบว่าสะสมเนี่ยเจ้าตัวค่าสถานะดากอนนะครับให้กับตัวเองในหนึ่งระดับนั่นเองนะครับและเจ้าตัวสถานะนี้เนี่ยหรือสถานะดากอนหนึ่งระดับเนี่ยจะบวกในส่วนของอัตรา critical นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นในส่วนของความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะฮะแล้วมันจะสามารถสะสม stack ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนั่นเองเนาะในตรงนี้นะครับจะมีเงื่อนไขด้วยว่าถ้าเราสะสมในส่วนของค่า stack ตรงนี้เนี่ยได้ห้าแล้วนะครับจะมีการทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับติดสถานะหรือว่าเพิ่มสถานะลมหายใจของมังกรนะครับในส่วนของค่าสถานะตรงนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถบล็อกได้นะอันเนี้ยมันจะติดแน่ๆคือมันจะไม่สามารถบล็อกได้มีโล่ป้องกันสถานะยังไงก็โดนแน่ๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะค่าสถานะนี้นะครับเมื่อเขาได้รับแล้วเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของโล่นะครับหรือว่าการเสกโล่อะไรแบบเนี้ยลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็การรักษาเนี่ยลดลงนะครับ สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะเป็นระยะเวลาสาม turn นะครับบอกเลยว่าตรงนี้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะเพิ่มความสามารถให้ตัวเองนั้นโจมตีแรงขึ้นและมีอัตรา critical เนี่ยที่สูงขึ้นบวกกับว่าเมื่อเราตีเขาเราอาจจะติดในส่วนของแบบว่าหลบหลีกอะไรแบบเนี้ยตรงนี้ก็เพิ่มฮิตให้ด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะและก็ยังมีการเพิ่มสถานะให้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะคุณผู้ชมสถานะนี้เพิ่มให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนที่เราสะสมนะครับในส่วนของเจ้าตัวลมหายใจมังกรเนี่ยได้ทั้งหมดห้าชั้นหรือห้า stack นั่นเองนะครับมันจะมีการแจก buff ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ไม่สามารถบล็อกสถานะนี้ได้ฝั่งตรงข้ามจะโดนลดในส่วนของโล่นะครับปริมาณเนี่ยลดลงเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาจะมีการเสกโล่เนี่ยเขาก็จะโดนหักนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ถ้าเขาเนี่ยจะมีการรักษานะครับก็จะรักษาลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเป็นระยะเวลาสาม turn ดังนั้นตรงนี้ถือว่าดีมากๆมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของเราปลดจนไปถึงขั้นสีส้มตรงนี้ได้แล้วนะครับในเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยของเจ้าตัวจูล่งร่างมารนี้นะครับจะได้รับลมหายใจมังกรเลยทันทีเนี่ยสองระดับนั่นเองนะครับหรือว่าสอง stack เนาะลมหายใจมังกรเนี่ยครับจะมีการเพิ่ม Effect Critical ด้วยจาก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำเพิ่มจาก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปริมาณที่จะทำให้เขาเนี่ยเพิ่มโล่หรือรักษานะครับก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะคือสองระดับนี่ถือว่าอวยให้กับ skill เนี้ยเต็มๆเลยหรือว่ามันเป็นการ boost นี่แหละนะครับแล้วในช่วงต้นเนี่ยเราได้รับลมหายใจมังกรทันทีเลยสองระดับนั่นเองเนาะถือว่าดีนะครับเริ่มเก่งขึ้นมาละส่วนขั้นสีแดงนะครับที่เป็นแบบนี้เนี่ยทุกครั้งที่พลังชีวิตของเป้าหมายนะครับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายสุดท้ายของจูล่งร่างมารนี้นะครับจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะคือว่ายิ่งเขาเลือดน้อยเนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่จูล่งตัวนี้ทำเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถ้าเขาเลือดลดเยอะๆเนี่ยจูล่งก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อใดก็ได้เนี่ยที่เป้าหมายนะครับมีในส่วนของอ่าพลังชีวิตเนี่ยลดลงอะไรประมาณนั้นและก็ถ้าพลังชีวิตนะครับของเป้าหมายเนี่ยต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำการโจมตีปกติเนี่ยครั้งเดียวนะครับจูล่งตีฟรีเลยหนึ่งครั้งอะไรประมาณนั้นทุกตัวในทีมเขาอะถ้ามีเลือดลดนะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจูล่งจะมีการไปโจมตีปกติทันทีเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับและทุกตัวถ้าลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จูล่งจะออกไปตีแบบแน่นอนอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะและถ้าเราปลดล็อกเนี่ยในส่วนของขั้นนี้ได้แล้วนะครับมันจะมีการเพิ่มนะครับลมหายใจมังกรเนี่ยห้าขั้นทันทีเมื่อเริ่มต่อสู้นั่นเองนะครับมีการแจก debuff เนี่ยโดยทันทีอะไรประมาณนั้น และเมื่อเราปลดล็อกไปเป็นขั้นที่สี่หรือขั้นสีม่วงตรงนี้ได้แล้วนะครับ จูล่งเนี่ยจะได้รับในส่วนของลมหายใจมังกรทันทีเลยห้าขั้นนั่นเองเนาะคือแบบว่าเกิดขึ้นมาปุ๊บเริ่มเกมปั๊บนะครับมีการแจก debuff เลยโดยทันทีอะไรประมาณนั้นนั่นเองและก็ในส่วนต่อมานะครับถ้าในส่วนของเอ่อลมหายใจมังกรขั้นนี้เนี่ยได้ปลดล็อกแล้วนะครับมันจะมีการ boost effect ในส่วนต่างๆเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับในส่วนของสถานะลมหายใจมังกรครบทีมมั้งอันนี้นะครับมันก็น่าจะได้ในส่วนของ stack ลมหายใจมังกรเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับเป็นหกอะไรประมาณนั้นแล้วก็พลังชีวิตของเป้าหมายเนี่ยที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไอแบบนี้นี่แหละมันจะมีการเอ่อ boost นะครับจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้น skill มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและ skill สุดท้ายของเจ้าตัวจูล่งร่างมารเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทันทีนะครับและก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตของเจ้าจูล่งร่างมารนี้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะและหากพลังชีวิตของเป้าหมายนะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจูล่งจะมีการไล่ทักษะเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ในส่วนของโทสะเนี่ยหนึ่งครั้งทันทีนั่นเองนะครับและหนึ่ง unit เนี่ยสามารถที่จะไล่ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นั่นเองเนาะถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะถ้าพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจูล่งจะมีการใช้ทักษะเนี่ยหรือว่าไล่ทักษะนะครับหนึ่งครั้งโดยที่ไม่ต้องมีโทสะก็ได้เนี่ยไล่แบบฟรีๆนะครับใส่ตัวนั้นๆเลยเนี่ยต่อหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้เลยซึ่งตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจนะว่าถ้า unit ตัวหนึ่งเนี่ยครับมีการโดนไล่ไปแล้วหลังจากที่พลังชีวิตเขาเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะใช้กับ unit ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำกันหรือว่ามันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยเจ้าจูล่งร่างเทพมารนี้นะครับจะเป็นตัวที่นิยมมากๆนะคือเขาก็ใช้กันอยู่นั่นแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวรีด damage ได้ดีเหมือนกันซึ่งเซิร์ฟเวอร์นอกในตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับว่าเขาก็ยังนิยมใช้กันอยู่โดยเฉพาะเกาหลีเนี่ยคนที่จะใช้จูล่งร่างมารเนี้ยจะมีเยอะมากๆนั่นเองเนาะดังนั้นบอกเลยนะครับดูแล้วความที่มันจะเก่งแบบโดดเด่นขั้นสุดเนี่ยมันปั้นห้าดาวถ้ามันสามารถที่จะไล่ skill โดยที่ไม่ใช้โทสะหรือว่าโกรธเนี่ยได้ฟรีกับคนที่มีเลือดน้อยกว่าหรือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้หนึ่งครั้งแล้วก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นตัวละครที่โหดมากและผมเองเนี่ยก็ได้เห็นมาแล้วนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยทำไมมันดูการออก skill ของมันดูแบบงงๆก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆก็ออกแล้วก็ออกบ่อยมากคือมันเก็บสามแถวอะโดยที่แบบว่าตัวเนี้ยมันตีไปแล้วมันไม่ตายใช่ไหมแล้วมันไม่มีโทสะแล้วมันมีการปล่อยไปอีกครั้งหนึ่งเอ้างงเลยนะครับมันติดจากสถานะอะไรตอนนี้ผมก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นเอ่อเจ้าตัวเอ่อขั้นห้านั่นเองนะครับที่มันเนี่ยจะโชว์ความสามารถที่โดดเด่นนั่นเองเนาะดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจูล่งร่างเทพมาเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับคือสมกับการรอคอยไหม โดยส่วนตัวเนี่ยครับผมให้เลยว่าจูล่งร่างเทพมารเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆตัวหนึ่งนะครับดูเหมือนจะไม่แรงนะแต่ใครจะบอกว่าไม่แรงเนี่ยลองมันเข้ามาจริงๆก่อนมันจะเป็นตัวละครที่แรงมากๆในส่วนของการมอบ debuff เนี่ยในขั้นหนึ่งก็มอบแน่ๆอยู่แล้วนะครับคนละหนึ่ง debuff เลยแล้วก็เป็นระยะเวลาสาม turn นั่นเองและถ้ามีการสะสมไปถึงสิบก็จะมีการมอบอีกอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยนะ skill มันจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมคิดว่าดีไหมเนี่ยก็ลองดูเอาแล้วกันเนาะในส่วนตัวของเราลองมา spoil ให้ก่อนเรารู้นะว่าในส่วนของตัวเทพมาเนี่ยตัวอะไรตัวต่อไปตัวไหนมันจะเข้าถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตารางเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ